สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้วไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ราศีตุลวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีตุลนะคะ คลิปนี้สำหรับคนโสดนะคะ แยกคลิปดีกว่านะคะ รู้สึกผลตอบรับจะดีกว่า แยกระหว่างคนโสดกับคนมีคู่นะคะ น่าจะดูง่ายกว่านะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปคนโสดราศีตุลนะคะ คนที่เกิดในราศีตุลค่ะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ความรักประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ มาดูกันว่าความรักของคนโสดราศีตุลเป็นอย่างไรบ้าง มาดูในภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ ว่าภาพรวมความรักในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะขึ้นไพ่ภาพรวมให้ดูแล้วนะคะ ไพ่ภาพรวมบ่งบอกว่าในเดือนกรกฎาคมราศีตุลคะคุณมีแนวโน้มว่าจะเปิดโอกาสให้กับใครบางคน หรือใครบางคนกำลังเปิดโอกาสให้กับคุณอยู่นะคะ มันได้สื่อสารติดต่อกันมีไพ่แห่งการสื่อสารด้วยนะ ได้เปิดโอกาสได้สื่อสารติดต่อกันไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่แห่งความคิดถึงจิกหมอนนะคะ จิกหมอนนอนฝันนะคะไพ่ใบนี้แถมคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าคนโสดราศีตุลน่าจะกำลังติดต่อกับใครบางคน และรู้สึกอยากเปิดโอกาสให้กับใครบางคน และคิดถึงจิกหมอนนอนฝันนะคะเป็นช่วงเริ่มต้นที่ดีนะจิกหมอนนอนฝันขนาดนี้แต่ว่าในลักษณะของการที่ หวานหวานแบบนี้มันมีไพ่ตัวนี้ขึ้นมาด้วย อยู่ใกล้ชิดติดตัวคุณนะคะ Knight of Swords แปลว่าอะไร แปลว่าคนใดคนหนึ่งไม่ว่าอาจจะเป็นคุณ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ เขาคนนั้น หรือคุณเองที่จีบบูลุย ลุยแหลกจีบจริงจัง จีบจริงๆ ไม่มาเนียนๆ จีบให้รู้ว่าจีบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดราศีตุลนะ คุณจะพบเจอกับการที่มีใครสักคนมาจีบคุณ หรือคุณเองอาจจะไปจีบเขาแล้วคุณก็ชอบเขามากๆ จิกหมอนนอนฝัน แต่ว่า ไพ่บทสรุปยังไม่ลงเอยเหตุผลที่ยังไม่ลงเอยเพราะว่าไพ่5ดาบมันหมายความว่าคุณหรือเขาคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังมีข้อตำหนิที่คุณยังไม่แน่ใจที่คุณยังขอรอดูอีกนิดนึงที่คุณยังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะโอเคหรือเปล่าอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ตรงใจคุณ 100% มันมีบางอย่างที่เหลืออีกนิดนึงอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งยังมีข้อตำหนิที่คุณยังไม่ได้คิดว่าจะเอายังไงต่อเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนั้นอาจจะไม่ได้ perfect อาจจะไม่ได้เป็นคนที่คุณคาดหวังมาก่อนอะไรก็ตาม คือรวมๆแล้วนะตอนนี้คุณก็คิดถึงเขาแหละอะต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันต่างฝ่ายต่างอยากให้โอกาสกันแล้วก็ติดต่อกันแล้วก็มีบางคนที่ เรียกว่าจีบอะไพ่ใบนี้มันคือแบบจีบอะไม่ได้มาแนวเพื่อนแนวปรึกษาอะไรนู่นนี่ไม่คือฉันจีบอะไรแบบนี้นะคะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคุณเองหรือเปล่านะราศีตุลหรือว่าเป็นเขาคนนั้นที่ทำกับคุณก็คือจีบคุณแต่ที่แน่ๆคุณยังรู้สึกว่าเขาหรือคุณเองอาจจะมีข้อตำหนิสำหรับอีกฝ่ายนึงอะยังไม่ถูกใจทั้งหมดว่างั้นเถอะอะ แต่ก็ดีนะเริ่มต้นด้วยการจิกหมอนนอนฝันในเดือนกรกฎาคมนะคะใครจะโควิดก็ไม่สนใจ <laughs> ฉันจะสนใจคุยกันเยอะๆคิดถึงกันอะไรแบบนี้อ่ะดีค่ะดีค่ะงั้นมาดูกันต่อว่า ลักษณะของเขาคนนั้นที่เข้ามาหรือคุณเข้าไปสานความสัมพันธ์นะคะหรือเธอคนนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างเขาหรือเธอคนนั้นนะคะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ก่อนเลยนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเกิดในราศีเมถุนก็ได้นะคะหรืออาจจะเกิดในราศีมีนก็เป็นไปได้ด้วยอาจจะอยู่ใน2ราศีนี้หรืออาจจะมีลักษณะที่อกหักผิดหวังมาผิดหวังเกี่ยวกับความรักรู้สึกว่าตัวเองเจอแต่รักช้ำๆมานะคนคนนั้นมีลักษณะเป็นแบบนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นความรักที่เป็นตัวเลือกตลอดเลยหรือว่าเป็น รักสามเศร้าตลอดเลยนี่คือลักษณะของเขาคนนั้นนะเขารู้สึกว่าเขาเป็นแบบนั้นและช่วงนี้เขารู้สึกจมอยู่กับความเศร้าเกี่ยวกับความรักเก่าๆด้วยไพ่บอกแค่ประมาณนี้เองนะคะแล้วก็ตอนนี้เขายังรอดูอยู่ว่าเราจะทำอย่างไรกับเขาหรือรอดูเรื่อยๆสถานการณ์ต่างๆว่าจะเป็นยังไงต่อไปไม่ได้ชัดเจนอะไรนักและเขาก็ยังเข้ามาปรึกษาคุณหรือคุณอาจจะไปปรึกษาเขาหรือเธอคนนั้นก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นที่ปรึกษาคนคนนั้นเขามีลักษณะอาจจะเป็นราศีเมถุนอาจจะเป็นราศีมีนและเขาก็ค่อนข้างจะอกหักบ่อย ช้ำรักอยู่อะไรประมาณนี้อะและเขาอาจจะได้รับคำปรึกษาจากคุณหรือคุณปรึกษาเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีของเขาก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครเขาจะมีลักษณะ คร่าวๆแบบนี้ก็แล้วกันนะงั้นมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วทำอย่างไรราศีตุลในเดือนกรกฎาคมถึงจะไม่โสดนะคะเดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้ค่ะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะราศีตุลถ้าไม่อยากโสดในเดือนกรกฎาคมยากหน่อยไพ่บอกแบบนี้เลยเพราะมันเต็มไปด้วยความอึดอัดตอนนี้ยังรู้สึกว่ายังขาดความรักอยู่ ยังไม่เต็มที่แล้วก็ยังรู้สึกมีทิฐิมากๆอยู่เกี่ยวกับความรักคุณค่อนข้างจะหงุดหงิดอยู่เกี่ยวกับความรักอ่ะเอาง่ายๆว่าคุณทั้งอึดอัดมีทิฐิแล้วก็ยังอารมณ์เสียในบางครั้งที่จะ พูดถึงเรื่องความรักหรือถ้าจะมีความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยังไม่พร้อมสำหรับความรัก ถึงคุณจะรู้สึกว่าชอบเขารู้สึกว่าอยากเปิดโอกาสให้กับเขาก็ยังมีข้อตำหนิอยู่ในใจคุณเหมือนที่ไพ่บอกตอนแรกนะคะอ่ะทำยังไงถึงจะไม่โสดต้องใช้พ่อสื่อแม่ชักเพื่อนๆคนรอบข้างช่วยกันถึงจะเป็นไปได้เพราะคุณยังหงุดหงิดอยู่เลยนะราศีตุลอ่ะงั้นมาดูกันต่อนะคะว่าแล้วเขาชอบอะไรในตัวคุณเขาหรือเธอคนนั้นชอบอะไรในตัวของราศีตุลนะคะเดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมให้ตรงนี้ค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นนะชอบอะไรในตัวราศีตุลเขาหรือเธอคนนั้นเขาชอบที่คุณเนี่ยทำตัวเหมือนกับคู่รักทั้งที่ยังไม่ได้เป็นคู่รักก็คือดูแลเอาใจใส่เหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนเขามีแฟนเหมือนเขามีคู่รักการที่คุณทำตัวเหมือนคู่รักเขาทั้งที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันแค่คุยกันนั่นแหละเขาก็รู้สึกดีแล้วอ่ะยังไม่ต้องเป็นอะไรหรอกทำตัวเสมือนคู่รักไปเลยเขายังไม่ได้ตกลงหรอกก็ไม่เป็นไรนะและแถมราศีตุลอาจจะเป็นคนที่ตื้อหรือประกาศชัดเจนว่าจะจีบหรือ ชัดเจนว่าไม่ได้มาแบบเพื่อนอะไรแบบนี้เขาชอบที่คุณเข้ามาบุกหัวใจเขาแบบชัดเจนไปเลยไม่ต้องมาแบบเนียนๆเขาก็ชอบด้วยคือสรุปเขาชอบนะที่คุณทั้งจีบเขาทั้งทำตัวเป็นคู่รักเขาทั้งที่เราไม่ได้เป็นอะไรกันเลยอ่ะราศีตุลคนไหนทำแบบนี้จริงๆก็บอกได้เลยว่าเขาชอบเธอคนนั้นชอบเขาคนนั้นชอบนะคะง่ายจังเลยอ่ะแค่จีบก็ชอบแล้วนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันยังเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อค่ะเขายังไม่ได้ตัดสินใจเขาชอบที่ติดต่อมาเรื่อยๆเขาชอบที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการที่ได้คุยกันเพราะฉะนั้นราศีตุลนะดูแนวโน้มเดือนกรกฎาคมน่าจะมีความสุขในการที่ได้จีบได้คุยกับใครสักคนและคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะถึงแม้จะยังไม่ได้ตกลงอะไรกันเลยก็ตามระยะนี้เป็นระยะแห่งความสุขที่สุดของความรักนะสำหรับคนมีคู่น่าจะรู้ดีอันนี้สำหรับคลิปคนโสดนะคะอย่างไรก็ตามรักษาความรักหรือความรู้สึกดีๆเอาไว้ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ